ก็จะขาวอย่างนี้แหละจ้ะ ขาวไปหมดงี้ นี่มันยังไม่ตกเยอะนะถ้าตกเยอะมันมองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นถนนเลยค่ะ ถ้าตกเยอะ มองไม่เห็นค้างนี้เลยแล้วแล้วต้นไม้ก็เป็นสีขาวไปหมดเลยเหมือนเหมือนกับตุ๊กตาหุ่นตุ๊กตาอะไรเนี่ยแหละค่ะ สวยงามอลังการ พายุหิมะกำลังลงจ้าถนนขาวไปหมดละ ขาวไปหมดละ พายุหิมะกำลังลง เดินไปโรงเรียน พายุหิมะกำลังลงจ้า เงือดไหล <laughs> วันอาทิตย์นี้หิมะลงทั้งอาทิตย์ คาดว่าถ้าเกิดลงแรงกว่านี้ ก็คงเต็มไปด้วยหิมะนะคะพรุ่งนี้ เขาก็เอา หลักสีแดงๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หลักสีแดงๆนี้ เป็นสัญญาณ เป็นอ่า เป็นหลักที่ ที่ตั้งไว้ว่าถ้าหิมะตกแรง หรือท่วมถนนเขาจะรู้ว่าถนนสุดแค่ไหนเขาจะได้รู้ แล้วรถรถที่จะมา มาใส่อ่ะมาไถอ่ะ หิมะออกเนี่ยจะได้รู้ว่าถนนสุดตรงนี้นะอะไรเงี้ยจ้ะ เพราะว่าเขาต้องเอารถมา มาดูไถถนนออกไอ้ดู ดันอ่ะดันหิมะออกอะจ้ะดันหิมะออกจากถนนให้คนได้ ใช้สัญจรแล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังเดินไปโรงเรียน เดินไปโรงเรียน หิมะก็ท่วมถนนแล้ว นี่เพิ่งตกเมื่อคะ นี่เพิ่งตกเองเมื่อเช้านี่มนไป ส่งลูกที่โรงเรียนยังไม่ตกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> เพิ่งตกเอง <laughs> หิมะตกแล้ว กำลังตก ทยอยตก ปลิวลงมาจากฟากฟ้า ข้างล่างก็เริ่มจะเต็มไปด้วยหิมะแล้วจ้ะ ถนนก็ขาวไปด้วยหิมะแล้วจ้ะ โอ้ย หนาว ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ สององศาค่ะ คาดว่าอีกสายๆหน่อยก็จะเป็น ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ประมาณสี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจ้ะ กำลังจะเที่ยงจ้ะ นี่คือโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนของมนจ้ะ ก็ เดินเดินจน จนกว่าจะถึงโรงเรียนนั่นแหละหนุ่มมนว่าจะถ่าย จนกว่าจะถึงโรงเรียน โอ้ยหนาว ผู้เย็นมือ ดูถนนดิคะ ขาวไปด้วยหิมะแล้วจ้ะ ขาวไปด้วยหิมะแล้วจ้ะ โอ้ตายตายตาย หนาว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  ข้ามถนนไป ฮู้ ฮู้ ฮู้หนาวหนาวหนาว มีแต่รอยทีนี้เห็นไหม เพราะว่าหิมะมันตก นี่โรงเรียนของมนค่ะ โรงเรียน โอ้ยเหนื่อย หิมะเริ่มลง ขาวไปหมดแล้ว นี่ หน่อยก็ทั่วหมดแล้วนี่มองไม่เห็นถนนแล้ว ช่วงนี้ อีกหน่อยก็เหลือแต่รอยเดิน <laughs> ถ้าหิมะมันลงมันลงจริงๆนะคะ ลงแบบ แบบ ครึ่งขาอะค่ะครึ่งขาหรือหรือไม่ก็เท่ากับสะโพกอะจ้ะ อุ้ยเย็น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 มือเย็นมือ สักห้านาทีพอนะคะเนาะ เย็นมือไหล โอ้ย ตอนนี้ตรงเนี้ยตอนนี้ยังไม่ตกแรงนะคะแต่ว่ามันถ้ามันตกเท่านี้ ถ้ามันตกทั้งวันทั้งคืนอาทิตย์นี้เขาบอกว่าจะตกทั้งอาทิตย์ คอยดู จะลื่นทีนี้ลื่นทีนี้โอ้ตายละ อ่าเมื่อปีที่แล้วมนลื่นประมาณเกือบสิบครั้งอะค่ะกางเกงก็ขาด ล้มเห็นไหม หิมะมันก็จะ เริ่มท่วม ถึงหน้าโรงเรียนละ โอ้ยเย็นมือ แค่นี้ก็ได้ใจเด้อเย็นมือลาย โอ้ย เมื่อเช้ามา เมื่อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงมา หิมะยังไม่หิมะก็ตก แต่ก็ยังไม่เยอะเมื่อ พอขากลับบ่ายสาม ดู <laughs> สวยงามไหมคะ หิมะเริ่มลงละ <laughs> ขาวไปหมดเลย เดินทางกลับบ้าน เอ้ยไปทำงานไม่ได้กลับบ้าน เหรอ <laughs> พ่อขา พ่อขากลับก็จะเป็นไง ขาว ต้นไม้ก็จะขาวไปหมดเลยจ้ะ เริ่มตกละ คาดว่าถ้าวันนี้ไม่หยุด ถ้าพรุ่งนี้ ยังตกอยู่ก็คิดว่าคง ท่วมเลยอ่ะจ้ะ ประมาณ ประมาณไอ ประมาณเท่าครึ่งขาครึ่งขานะคะ ให้ดูข้างหลัง เดินออกมาจากโรงเรียน ขาวไปหมดเลย โอเค แค่นี้กันเด้อ